ใต้นะหยดใส่นะ
อ่ะอุ้ยอยู่ข้างๆนะลูก
ปล่อยโคมลอยโคมไฟ
อุ้ยมองกล้องลูกมองกล้องมองกล้อง
ในวันปีใหม่ไทยค่ะ
เดี๋ยวจะเอาลงให้ครับเดี๋ยวจะลงให้ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ อ่าให้น้องวี่ก็จับหน่อยสิ
คุณป๊าป๊า
อ่าจับกันนะครับลูก
เอ้ยสวยจังเลยนะ
กับมูวี่
หันมองกล้องสิลูกด้านหลังอ่ะตอนมองกล้องด้านหลังนี่
สวยจังเลย
<laughs> งามงามเหรอ
เขาจับไปคนสิ
เห็นป้าเปล่า
เนี่ยเตี้ยพูดอะไร
เห็น
นู่นของเราลิบหลีลิบหลีไปนู่นแล
พูดอะไร เนี่ย เนี่ย้
วเว้
เซ็ต
อุ้ยมองกล้องด้วยแม่มองกล้องนี้ด้วยดิ
ย
เนี่ย
จ้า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 
กล้องนี้ด้วย
เดี๋ยวสิรอของ
ไหนเซ็ตตรงไหนอันนี้อะไรอะไร เออ เก็บเจอหมดแล้วนี่นะ ไรเตี้ย
คุณป๊าป๊ายิ้มหน่อยอ่ะคุณมูวี่ยิ้มหน่อยค่ะอุ้ยดำจัง
โต๊ะนี่แน่ ไหน ก็เตอจะใช้ของ
เวลาพอหรือเปล่าหรือ
เอามาจี้ทำนั้นหน่อยให้นายโต้หน่อยเป็นซิป
เพื่อนแล้วนี่นะ เฮ้ย
แม่เวลาพอหรือเปล่าเหลือสามนาทีนะแม่
เฮ้ยก็ได้กันหรอกอันแน่อันพันหรอก
แม่จ๋าคลิปสามนาทีนะเวลาพอหรือเปล่า
มันเล่นอย่างนั้นกี้
จ้าจ้าจ้าเหลืออีก
มาจากตลอดในข้างเลยอ่ะ
อุ้ยร้อน
หัวไม่ข้างวัดต้องกี้
อ้าว
พอหรือยังเนาะ
พอหรือยังลุกขึ้นสิป๊าป๊าลุกขึ้นสิอ่ะมูวี่ปล่อยก่อนค่ะป๊าป๊าอย่าเพิ่งปล่อย
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว
ไม่ปล่อยก็พ่อก็ปล่อยไม่ได้
เดี๋ยวให้บุรีปล่อยสักอันก่อนเดียว
อยากปล่อยยังคะลูกมันมันร้อนมือพ่อนะลูก
เออมูวี่ปล่อยสิอ่ะป๊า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 ค่อยๆปล่อยค่ะค่อยๆปล่อยอ่ะขอปล่อยเลยปล่อยได้หรือเปล่า
เออถ้าควันออกควันควันออกลมเอาเลย เออได้ปล่อยได้ปล่อยได้ควันควันออกข้างแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยได้ไหมมันหลุดไหม
อ่าควันออกใต้ปล่อยได้
เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง สาม ไปเล
โอเค
ไปแล้วค่ะ
ย
ยี่ สวยจังเลย
ไปเลยไปเลย
โอ้
ไปขึ้นไปขึ้นไป
คือ
ขึ้นไป
<laughs> ออกมาป้าอืดจังเลย
ขึ้นไป ขึ้นไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยมันใหญ่อย่างไรเนาะใหญ่ใหญ่เนาะ
ถูกนะป๊าป๊านะ
เออถูกอ่ะ
ไปไปไปทาง
โอ้โห
ล้มอ่ะล้มไปน้องพุ่น
ดูดิมันใหญ่ใหญ่
ของป๊าป๊าไปแล้วค่ะ
เป็นของบ้านใครหรือเปล่าเนาะเฮ้ยมันตัวเตี้ยๆเฮ้ย
ไปกันไป
ไม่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 มันไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปกันเป็นคู่คู่
เฮ้ยมันตกเปล่าวะ
คู่ใครคู่มัน
ไม่ตกไม่ตก
เฮ้ย